แม่ วันนี้มีอะไรกินข้าวบ้าง หืม โอ้ มาอยู่บ้านเลยก็ ไปไหนก็วะ โอ้ เซ็ง มีอะไรกินข้าววะ มาดูกันเลย แม่ง ไหนปลา ของน้ำ โอ้ ปลาหาย เฮ้ย เฮ้ย ปลาหายไปไหนวะ เฮ้ย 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 โอ้ปลาหายได้ไงวะ แม่งเอ้ยผีหลอกเปล่าวะเนี่ยโอ้โหคนยิ่งกลัวผีอยู่ด้วย โอ้วันนี้จะได้กินอะไรกินข้าววะเนี่ย แม่ง สั่งข้าวกินดีกว่า ไปซื้อก็กลัว โลครับสั่งข้าวหน่อยครับ ครับผัดกะเพราครับ ครับ บ้านเลขที่609ครับ โอ้ยเฮ้ย อ๋อผมไม่ได้ด่าพี่ครับปลาผมหายอ่ะ ไม่รู้หายไปไหนครับ ครับ ครับครับเร็วๆเลยนะครับครับ แม่งเอ้ยปลาหายได้ไงวะ โอ้ แม่ง เซ็ง มีอะไรทำเลยวะ หนังดีกว่า เฮ้ย ใครวะ โอ้ ตกใจหมดเลยเอ้ยกูยิ่งกลัวอยู่ด้วยเอ้ย
กลัวอะไรวะ
โอ้ผีดิปลาหายโอ้โหแม่งหายได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อยู่บ้านคนเดียวเหรอ
เออแม่กูไม่อยู่เฮีย
เฮ้ยมึงดูเรื่องอะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
อีขนุนเรื่องนี้มึงเอ้ยน่ากลัวสุดยอด
ไม่รู้ไม่เคยดูเฮีย
ป๊อตดิมึงป๊อตดิกล้าดูเปล่า
โอ้ไม่ป๊อ จ้า
ต้องดูมึงต้องดูไม่งั้นป๊อตแน่นอน
เออ
กล้าดูไหมนะ
เออ
ดูเลยเดี๋ยวว่าไปดูเป็นเพื่อนมึงที่บ้านไอ้สัตว์
เออ โอ้มึงไม่อยู่เพื่อนกูเหรอ
ไม่อยู่กูกลัวกลับแล้ว
โอ้ เออ
โคตรน่ากลัวเลย
โอ้ย ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เสียงดังได้ไงวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยไฟขาดเฮ้ย โอ้ โทรมาวะ เอ้ยเพื่อนกูเปลี่ยนเสียงสายกูตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โหลครับ
จะให้ส่งข้าวที่ไหนครับ
เฮ้ย บ้านเลขที่609ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ครับ โอ้ ใจหมดเลย เสียงอะไรวะ
เอาข้าวมาส่งน้อง
หน้าพี่เป็นไรอ่ะ
รถล้ม
เหรอครับ
อ่ะน้องนี่ข้าวอ่ะ
ครับ ครับ เลือดนะ โอ้ เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้รีโมทกูนี่หว่าเฮ้ยทำไมวะแล้วทำไมเสียงถึงดัง โอ้โหนั่งทับรีโมทเฮ้ย เฮ้ยเซ็งเลย แม่ง กลัวไม่ได้โอ้โหใจสุด อีปานหายไปไหนวะ โอ้อยู่นี่เองเอ้ย แมวมันกินแน่นอนเลยเอ้ยแม่งแมวชิบหายเหี้ยกูคิดว่าผีหลอก แม่งคิดว่าผีหลอกแม่งคิดไปเองเนี่ยโอ้
แจกเข้าไปเลย
โอ้
เออ
หลอนเลย
เอาไอ้คือ
โอ้ ใจเออปะ
ไอ้เหมือนไอ้เหมือนเออนั่นแหละ
อะไรเหมือนอะไรเงี้ยแตกเออหัวแตกอะไรเงี้ย ใช่ไหม นี่เดี๋ยวปลาหาย
แน่กูรู้แล้วปลาหายไปไหนไอ้สัตว์
กูกินเอง
มึงแดกเองแม่งเลย ผีมึงเหรอผีมึงเหรอ
เออ นี่แหละผีกู
โอ้ย นี่ครับปลาหายไปไหนผมแดกเองครับ
ผมแดกเองฮะ เดี๋ยวผมก็ไปถ่ายต่อเนี่ยเหลือฉากสุดท้ายเนี่ยปลาหายเนี่ย
พอแล้วมั้งอายเขาจน
ไม่คันอ่ะ